ขึ้น pump track ยังไง โอเค นี่ต้องก้มต่ำครับก้มต่ำโอ้โหนี่ครับโอ้ manual ต่อครับนี่ครับสปริงครับโอ้โหสวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้ก็อยากอิคคิว
บ
FamilyFun
ฟันครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรครับเด็ก
วันนี้นะทุกคนเราจะมารีวิวบอร์ดอีกแล้ว
ๆ นี่ก็คือบอร์ดของอะไรครับ
บอร์ดของแบรนด์ MUNG นั่นเองนะคะทุกคนนี่
อ่า
มังเซิร์ฟสเก็ต
ใช่แล้วคราวที่แล้วเราก็ได้รีวิวไปแล้วเราไปเล่นมีแต่คนทัก
อื้อหือ
ใช่
อ่า วันนั้นเอาไปตลาดนี่มีแต่คนทักนะ
เลย เออทำไม
ซื้ออะไรไหมคะอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ถุยไม่ใช่เขาเขาต้องทักแบบว่าลายสวยดี
ไปตลาด ฮะ อ๋อเขาทักอยู่วันนั้นไปในหมู่บ้านก็มีคนทักว่าลายสวย
อ๋อ
แล้วคราวนี้เราก็บอกว่ามีอีกตั้งหลายลายนะ อ่า เข้าไปดูในคลิปแล้วเขาก็
ป๊า
ฮะ
ก็ลายเนี้ยมันซ้ำอันเดิมนะเราต้องมีปัญญาเห็นลายอื่นมั่ง
อ๋ออยากเห็นลายอื่นแบบตัวเป็นๆตรงนี้
อืม
ใช่
โอ้ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวเราจัดให้เลยแต่ก่อนที่จะไปดูยังไง
อย่าลืมกดไลค์และกด
ติดตาม
ให้กับ อิคคิว เลบรอน FamilyFun แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ MUNG Surfskate ด้วยนะคะ
ลายแรกที่เราจะให้เพื่อนๆดูก็คือมันดาร่า
ไลน์ โอเค
อ่ามันดาร่าคิวหยิบมันดาร่ามา
โอ้โหแค่ชื่อก็เท่แล้วอ่ะโอ้
นี่
นี่
โห
อันนี้ก็คือลายมันดาร่านะครับก็คือสีม่วงดำ
ใช่อุ้ยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่อันนี้นะทุกคนหลายคนอาจจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้เป็นระบบ
อ่า สวยไหม
bushing เห็นไหม
อ๋อใช่ ก็คือที่เราบอกว่าเรามีสองระบบก็คือระบบสปริงก็คือ เอส เอ็ม กับระบบ bushing
ใช่ ใช่
อ่านี่ก็เป็น bushing
นี่
เนี่ย bushing ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบที่สนามอีกทีว่าระบบ bushing กับระบบ เอส เอ็ม อ่ะ
มันเป็นยังไง
feeling มันต่างกันยังไงละ
ใช่
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อืม แต่อันนี้จริงๆเราสามารถเลือกล้อได้ว่าจะเอาสีอะไร
ใช่ล้อมีกี่สีตอนนี้
ล้อมีทั้งหมด สี่สี เอ้ย เออ มีทั้งหมด
สี่สีครับ
สี่สี
อ่า เราสามารถเลือกล้อให้ match กับบอร์ดไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า โอเคครับ นี่ นี่ลายข้างบนก็เป็นสีม่วงดำ
นี่ นี่ความกว้างสิบความยาวสามสิบสองครับผม นี่
คือล้อทุกอันเนี่ยจะมีขนาด หกสิบห้า
ใช่
จะมีสีดำกับสีส้มที่มีความแข็งแปดสิบสองเอ
ความแข็งแปดสิบสอง แต่ว่าสีมิ้นท์กับสีชมพูนะจะความแข็งแปดสิบ
ใช่
นี่
ลายต่อมาเรียกว่าลายอะไรครับเดวัน
Snow Mountain
อ่า สโม
เฮ้ย
ส
ส
สโม
โม
โนว์
อะไร
Snow Mountain อ่า
เออ
ทำไมถึงชื่อ
นี่อะแล้วเพราะว่า
Snow Mountain
ยังไงฮะว่ามา
พอเราเหยียบเนี่ยเราก็จะรู้สึกหนาว
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ หิมะตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะพอ
อ๋อไม่ใช่
พอเราพอเราเท้าเนี่ยไปสัมผัสมันก็จะรู้สึกหนาว
โอ้โห
อ่า
เกี่ยวไหมเนี่ย
เหมือนเหยียบหิมะ
เดี๋ยวจะไปเล่นตากแดดให้ดูหน่อยนะ
อ๋อ เออเฮ้ยแต่แต่เวลาผมจะเล่นเนี่ยผมก็รู้สึกหนาวเหมือนกันนะ
เพราะว่า snow
ไม่เปิดแอร์อยู่
ไม่ใช่ ก่อนนี่ก็คือลาย Snow Mountain นะครับ
คือเหมือนเป็นแบบว่าภูเขาที่แบบมีแต่หิมะตกแบบแรงมาก
ใช่ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเซิร์ฟบนหิมะอ่าก็มากับนี่ครับเมื่อกี้เราระบบ
อืม พัก เอสเอ็ม
S เอ่อ bushing อันนี้ก็เป็น เอส เอ็ม ใช่ไหม
ใช่
ก็คือรายละเอียดเราได้เคยบอกไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวเราอธิบายอีกทีตอนเล่น
ใช่ ใช่ แล้วดูนี่ grip tape นะครับ จะเป็นอย่างนี้แบบเรียบเรียบเรียบ
ด้านบนเป็นอย่างนี้
ใช่
มากับล้อสีส้มอ่าถ้าใครซื้อลายนี้แล้วไม่ชอบล้อนี้ก็สามารถเลือกลาย
นี่ เปลี่ยนเป็นล้อดำล้ออะไรก็ได้
ใช่ก็คือลาย
ลายไอศครีม
นี่ไอศครีม
แล้วตอนอันนี้เนี่ย
อ่า
เราเหยียบเนี่ย
อ่ะ
อ่ายังไง
เราก็จะ
อร่อย
รู้สึกแบบรู้สึกเหมือนเรา
ยังไง
เล่นไอศครีมเพราะเนี่ยเขาเติมล้อมาด้วย
อ๋อ
เอ
นี่
มันจะเป็นไอ
อสังเกต
เพราะว่า
ศครีม
ดี
จริงๆอ่ะคือเนี่ย
อ่า
ยังไง
พอผมเหยียบเนี่ย
อือฮึ
ตรงคลิปเทปเห็นไหม
อือฮึอือฮึ
อ่าฮะ
ตรงคลิปเทป
ปล่อยแล้ว
มันก็เป็นสีชมพู
อ่าฮะ
ดีมากเลยแล้วพอเราเอาเท้าไปสัมผัสเนี่ย
ยังไง
เราก็จะคิดว่าแบบมันรู้สึกความอร่อยหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย
คายออกมาก่อนไหม
อะไรจะไหลได้
อืม
มันก็จะแบบว่า
เหมือนเขาหิวอ่ะอยากกินไอติมเหรอ
ไม่ไม่ใช่
อ่าโอเค
มันก็จะแบบ
เช็ดน้ำลายหน่อยนี่ก็คือลายไอศกรีมนะครับก็จะเป็นสีช่มพูสดใสเหมาะกับใครคิว
อันต่อ ใช โอ้เหมาะกับผู้หญิงหวานแหววนะครับนี่
หรือผู้ชายสายหวาน
ใช่
อ่าจริงๆพ่อก็หน้าหวานนะ
เฮ้ย
อืมแบบแบบทูเทอทูโทนเนาะ
อ่า โอเค ล้อมันก็เป็นแบบ crystal blue
ใช่
ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนน้ำทะเลอ่ะ
อื
อ่าใช่
อ่า
ม
ฮะ
ก็ดูลายเขามันเหมือนเซิร์ฟอ่ะมันแบบลายเนี้ยเป็นลายที่น่าหลงใหลมากแล้วมาเข้ากับล้อสีนี้ดิยิ่งเพิ่มความสวยเข้าไปใหญ่
ใช่ ใช่และอย่างเนื้อคือลูกปืนก็ลื่นด้วยนี่
ใช่นี่ grip tape ด้านหลังก็เห็นแล้วว่าเป็นแบบนี้
นี่
อ่านี่คือ grip tape
แต่ grip tape เนี่ยสบายมากเวลาเหยียบ
ใช่หยาบดีมากเหมือนเราเหยียบทรายอยู่เลย
ใช
แล้วห่น้าไวมากเลยอันนี้
โอเคครับ
อืม และอันสุดท้ายครับทุกคนลายต่อไป
อ่าหลายคนอาจจะรอดูอยู่
อ่าเลบอนครับ
สีดำดุ
โอ้โห
นี
โคตรเท่่
โคตร
อันนี้อันเนยพูดอุทานออกมาเลยว่าโคตรเท่นี่อันนี้เรียกว่าลายอะไรครับ
อร่อยมาก นี่ ลายดิฟสัตว์ครับทุกคนนี่
ไม่ใช่ Deep Sea
อ๋อดิฟซี่เนาะ
เออ Deep สัตว์นั่นเพลงพี่ไอซ์แล้ว
โอ้โถ อ๋ออ๋อเหรอ
ชอบจัดเลยเหรอ
อืมพอดีร้องร้องได้แล้วเขาไม่ปล่อยสักที
เออไม่ปล่อยตีฝากพี่ไอซ์นั้นพี่คิวเลบอนรออยู่โอเคครับ อันนี้
นี่
ลาย Deep Sea ดูความดุ นี่ grip tape ที่เราให้ดูดูความดำดุ
โอ้
อุ้ยบาดมือ
พอดีมัน
อ่า
กิฟเทปดี
นี่คือลายของ Deep Sea
นี่แล้วโอ้โหข้างล่างแบบสวยงามแบบผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันเรียบๆแต่มันสวยมากอะเวลามองเห็นแบบภาพจริงๆอะอืม
ใช่ครับ แล้วก็มากับล้อสีดำ โอเค ก็จบไปแล้ว
ใช่
ห้า ลายนะครับที่มีก็คือทั้งหมดของ
ใช่
MUNG Surfskate จะมี ห้า ลายที่เราได้โชว์ไป
อืม
ก็มีแต่ลายสวยๆนั้นคือพูดตรงๆเลยว่าเลือกไม่ถูก
ใช่เรื่องไม่ถูกเลยว่าจะเอาไหนดี
มาไปกดติดตามเพจ MUNG Surfskate นะครับนี่ตรงนี้
ครับ
แล้วคุณจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับ
นี่ ใช่ครับทำไมเราเงียบงบจังเลยสีดำแบบนี้
มันต้องแบบมันอยู่ในอารมณ์ที่แบบ
งานสุ
ในงานศพบ้านป้าไง
<laughs>
นี่มันอยู่ในอารมณ์แบบแบบเคร่งขรึม
อ๋อแค่ขึม
โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูเลยไป
โอเคไปว้าว
โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องเลบอนลอง ตัวสปริงก่อนนะครับ
โอ้ ง่ายจัง
ปั๊มง่ายไหมลูก โอ้เลบอนบอกปั๊มง่ายนี่ครับ ก็คือเด็กก็เล่นได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยพี่หยวนนี่ปั๊มได้ปรับมาให้เราแล้วครับ ดูใกล้ๆในการหน้าไวเป็นไง นี่ครับ
ไป
โอเคพร้อมหน้าไวพร้อมไหม
ว้าว
โอเคมาดูครับ เลบอนขึ้น pump track ยังไง โอเค เดี๋ยวพ่อให้เลบอนลองระบบ bushing ดูมั่งโอเค
ดีครับ
ระบบ bushing นี่ต้องบอกเลยว่า
แต่ถ้าขึ้นเนินน่าจะดีเลยครับ
แต่เขาพูดบอกว่าถ้าขึ้น pump track น่าจะดีเพราะว่ามันจะมั่นคงนะครับ เลบอนขึ้น pump track นะครับ
ว้าว
โอ้โห ดูครับเลบอนขึ้น pump track เป็นไง feel การขึ้น pump track เลบอน
เอา bushing หรือสปริง
bushing bushing เป็นไงบ้าง
bushing เนี่ย ผมรู้สึกว่า พอ ถ่ายไปใช่ไหมมันดูหน้าไวปั๊มง่ายมันดูแบบ
อ่า
มันดูร้อนมากเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แดดร้อน โอเคแล้วยังไงต่อ
ก็ คือมันน่าไว แล้วมันก็ดูแบบ ฟินมากเลยเพราะพอพอเราขับแรงๆแบบมีลมช่วยพัดไง
bushing หรือว่าสปริง
bushing
แล้วสปริงอ่ะ
มันดูแบบ มันดูดีนะ แล้วพอ ผมเนี่ยลองเล่นดูเนี่ยมันก็แบบหน้าไวมากเลยครับ
โอเค อิคคิว เดี๋ยวไปลองระบบให้ อิคคิว ลอง bushing ก่อนเลยเพราะ
Bushing
อิคคิว เคยลองเอ่อสปริงมาแล้ว
ใช่แต่ bushing นี่เบานะเห็นดิ
โอเค ใช่เบาเพราะ truck มันเบาครับ อิคคิว ไป ดูการปั๊มของ อิคคิวครับ
เฮ้ย หน้าหน้าก็ไวอยู่นะครับทุกคนแต่อันนี้อาจจะปรับแข็งอยู่
โอเคครับ โอ้โหหลบหลีกเอาเฮ้ยเข้าป่าครับ
เฮ้ยเลี้ยวยากไง
เอาพอดีมาขวางครับ
แต่เมื่อกี้ที่ผมลอง feel นะทุกคนคือ
อ่ายังไง
มันเล่นดีนะคือ
ใช่ระบบ bushing อันนี้เล่นดีถูก
มันคง แถมมันก็ดูน่าไวนะ อุ้ยอันนี้กลายเป็นอ่อนมาก
อ่าถ้าเราเล่น bushing แล้วมาเล่นสปริงเลยจะเห็นความต่างครับ อ่าอุ้ยดูฟิวขึ้นเยอะครับ
Snap ครับ snap นี่บอกเลยมันต้องพลิ้ว
อุ้ย
เฮ้ย snap ดังเฉย
ขออีกทีมาใกล้ๆครับอีกทีนึง
ถือว่าดี
อ่ามา snap ต่อหน้าเลย โอ้โห อ่ะลองขึ้น ramp ดูครับขึ้น ramp ลงมาแล้ว snap ได้ไหมฮะ นี่ครับสปริงขึ้น ramp โอ้โห
ลื่น
ได้ครับโอเค
สำหรับผมนะผมชอบระบบ bushing นะแต่ว่าอันเนี้ยเพราะระบบ bushing ดูมั่นคงแต่เนี้ยมันอ่อนไงสามารถปรับให้มันลื่นให้ลื่นขึ้นอะไรได้ด้วยอะ
เป็นไงครับข้อดีของทั้งสองอันเป็นไง
สนุกครับ
สนุกทั้งคู่
ใช่
feel มันต่างกันแบบที่พ่อก๊อฟบอกเลยไหม
ต่างครับ อันนี้คือหน้าไวอันนู้นเนี่ยมันก็จะ
หน้าไวคาร์บมันเหรอ
ใช่
นี่หน้าไวคาร์บสนุกแล้วตัว bushing อ่ะ
ไอตัว bushing เนี่ยก็ เล่นมั่นคงครับแต่ว่าไอเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยชักโคตรหนึบ
โอเคครับ
เอ๊ะ
อันนี้คือพี่หยวนนะครับเป็นคนที่
สวัสดีครับ
ใช่
เป็นคนที่นำเข้า MUNG เซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่เอาเซิร์ฟสเก็ตขนมาให้เราได้เล่นทุกลายเลย
ใช่
ตอนนี้เนี่ยคือมาถึงแล้วเราจะปล่อยให้กลับบ้านเดี๋ยวเราต้องให้พี่หยวนเล่นโชว์หน่อยว่า ไม่ให้เราเล่นได้อย่างเดียวคนนำเข้าก็ต้องเล่นได้ด้วย สอนนะครับพี่หยวน ดู skill ครับ จะต่างกับพ่อก๊อฟพอสมควรครับเพราะว่า skill เขาดี โอ้โห ดูครับ นี่ต้องก้มต่ำครับก้มต่ำ โอ้โหนี่ครับโอ้แมนนวลต่อครับ นี่ครับโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้ทดสอบไปหมดแล้วนะครับพี่คิว
ใช่ครับทุกคนบอกเลยว่าสนุกมันมากอะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น truck สปริงหรือ truck bushing นี่ทั้งห้าลายก็อยู่ต่อหน้าเราแล้วนะครับนี่
ใช่ครับบอกเลยว่าโอ้โหนี่เราได้เห็นตัวเป็นๆแล้วสวยจัดแน่
ใช่ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งก็คือทั้งห้าลายนี่เป็นยังไงเหมือนกันทุกทุกขนาดทุกไซส์
ใช่ต่างกันแค่คุณจะเลือกสีล้ออะไรหรือว่าแล้วก็ลาย
truck ลายไหนแค่นั้นเองครับด้วยความยาวของบอร์ดสามสิบสอง
ความกว้างสิบ
ใช่แล้วก็ wheelbase เนี่ยระบบ bushing จะสิบเก้าส่วนระบบอ่าสปริงจะ
wheelbase ระบบ
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
ใช่เฮ้ยไม่ระบบระบบสปริงอ่ะมันจะเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอ่ะ truck มันจะยื่นถอยหลังมา
อ่าถูกต้องก็คือ
ก็จะเหลือเป็นแค่สิบแปด
เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยระบบมันใหญ่แต่ว่า truck เนี่ยดูล้อสินี่คือสปริงนี่คือ bushing พอวางให้กันเห็นไหมมันไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าล้อมันย่นเข้ามาคือจริงๆแล้วก็เล่นง่ายทั้งคู่
ใช่
เพราะเมื่อกี้เราก็ได้เล่นทั้งเด็กเรียกว่าอะไรนะเด็กอะไรนะเด็กเล่นอะไรนะ
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี
เอ้
อะไรนะ
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี
อ่าก็ก็คือ
นี่ฮะก็คือ
เลือกได้เลย
สวยมาก
โอเคครับ
อันจริงๆก็คือชอบทุกสีอะ
ใช่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก
เพื่อจะได้ไม่พลาดที่มาจากอีคิว
เลบอน
Family Fun
FamilyFun นะครับ โอเค
อยากให้คลิปหน้าทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับ ไป